ดูมีความเป็นแฟชั่น ใส่แล้วดูชิคๆ cool ๆเมาๆ จอยๆกันไหม <laughs> ตัวนี้คือรุ่น Lucas ค่ะ เป็นงานกรอบทรงรีค่ะ แฟชั่นดูวินเทจคลาสสิก ตัวนี้ให้ไซส์เลนส์มาอยู่ที่ 53 สะพานแว่นอยู่ที่ 23 ค่ะ แล้วก็ขาแว่นอยู่ที่ 145 ความยาวรวมแว่นตรงนี้ 143 แล้วก็ความลึกของเลนส์อยู่ที่ 36 ใส่ง่ายและใส่ดูดี เห็นดาราหลายคนหรือว่าเซเลบหลาย ๆ คนใส่แว่นทรงนี้นะ มาด้วยเลนส์2ชั้นค่ะ เลนส์2ชั้นจะให้ดูตัวอย่างเลนส์ เลนส์บนจะเป็นเลนส์มองไกลนะคะ ส่วนเลนส์ล่างเนี่ยจะเป็นเลนส์สำหรับมองใกล้สายตายาว ค่าสายตาในตะกร้ามีถึงบวก300 มีรอยต่อจางๆค่ะ ใส่เดินใส่ขับรถได้อ่านหนังสือเล่นมือถือได้ ไม่เน้นทำงานหน้าจอคอม ถ้าสายตายาวเลนส์2ชั้นค่ะ เป็นแว่นตัวใหม่ ใส่เดินก็ได้ ใส่ขับรถก็ได้นะคะ กรองแสงคอมมือถือแท็บเล็ตทีวีนะ ใส่สบายแล้วใส่แล้วดูเก๋ดูเท่ดูมีความแฟชั่นหน่อยๆนะคะ แต่ตัวนี้เป็นแว่นตัดประกอบ มีให้เลือกทั้งหมด4สี สีที่จอยใส่อยู่จะเป็นสีเทาใส หาจัดได้เลยใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เป็นงานยูนิเซ็กค่ะไปตั้งแต่100จนถึง300และนี่คือแว่นตัดประกอบ ออกแดดปรับเปลี่ยนสีเป็นกันแดดให้เลนส์เปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำนะ กันแดด UV ให้400เลย เก๋มาก เออ จัดไปสิเก๋มากเธอ